อันนี้เป็นคลิปต่อจากเมื่อวานนี้นะ คือต้นที่โตเนี่ย สังเกตนะครับ การแบ่งเซลล์จะชัดเจน เมื่อวานบอกว่าเราใส่ดินไปนิดเดียวเสร็จแล้วพอมันต้นมันขึ้นมาประมาณ5เซนเนี่ยเราใส่ดินประมาณอีก3เซนใช่ไหม มันได้รับฮอร์โมนตั้งแต่การงอกของรากเลยมันจะดึงเข้าไป เพราะฉะนั้นการงอกของใบมันจะค่อนข้างถี่เห็นไหม ตัวนี้โดนแมงกินไปหน่อยหนึ่ง ให้ดูเป็นความละเอียดสูงสุดเลยนะครับ ผมถ่ายแบบ 2K นะ เนี่ย อันนี้ขนาดเพิ่งแตกออกมานะ สังเกตนะครับ เขาจะได้ฟอร์มจากพันธุกรรมของเขาเนี่ยค่อนข้างชัด ส่วนเม็ดที่ฝังเอาไว้เนี่ย อันนี้คือแตกขึ้นมาจากดินใหม่ๆ นี่คือศัตรูออกมาคือมด อันเนี้ย เพิ่งแตกมาแบบสดๆเลย เห็นไหม คือมันแตกมาปุ๊บรากมันเดินปุ๊บ มันขยายเลย พอขยายใบปุ๊บ มันกางออกมา สังเกตลักษณะใบของมันก็จะมีแฉกมีอะไรค่อนข้างครบ อันนี้คือลดแสงและซูมเข้าไปข้างในเป็น super macro ให้ อาจจะสั่นนิดนึงนะ เห็นนะ เมื่อแตกออกมาใหม่ๆเนี่ยได้ขึ้นมาสังเกตไหม ต้องลดแสง เห็นใช่ไหม ลักษณะใบ เห็นใช่ไหมครับ ลักษณะการเกิดเป็นกลุ่ม คือพี่ต้องกดลด aperture แสงนิดนึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เห็นนะ เห็นความคมนะ ลักษณะขนลักษณะสี คุณไปทำให้มันไม่ได้รับฮอร์โมนต้นออกมาเคี้ยวปีแม่งมีธุระรี่เป็นถั่วงอกอยู่งั้นมันก็ไม่ work เดี๋ยวจะลด aperture แล้วจะซูมนะ นี่คือซูมแบบสุดๆแล้วนะ เห็นนะ พอดีมือมันต้องแตะจอตลอดไม่งั้นมันล็อก aperture ไม่ได้ เห็นความสมบูรณ์เห็นแฉกเห็นหยักนะ เนี่ยล็อก aperture ไม่ได้มันจะขึ้น ส่วนสิ่งที่จะต้องไม่ต้องจะไม่ต้องห่วงอีกอย่างหนึ่งเลยคือไอ้ที่มันออกมาใหม่ คือออกมายังไงพันธุกรรมมันก็ตรง ถ้าคุณได้รับฮอร์โมนถูกต้อง เห็นไหม เห็นนะ อันนี้พยายามซูมแล้วนะ ใบมันจะแตกเร็วมาก แตกแบบซ้อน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 กันเร็วมาก ไม่ใช่แบบโอ้โหต้องการ ข้อที่ไปแบบเอ้ยกูต้องยืดก่อนนะ ต้องทิ้งระยะห่างข้อไม่ใช่ อันนี้มาปุ๊บกูแตกเลย ลักษณะเหมือนตัวนี้ ดูดีๆนะจะล็อกแล้วนะ เห็นไหม คือใบมันซ้อนกันเลยเห็นไหม คราวนี้ใบจะแน่นข้อจะถี่ คือลักษณะถ้ามันสมบูรณ์มันต้องสมบูรณ์ตั้งแต่ใบคู่เรียกไอ้คู่แรกอะที่ไม่รวมกลีบเลี้ยงอะ เก็ตนะ อันนี้คือให้ดู เนี่ยอันนี้คือเห็นชัดสุด แต่แล้ววะ ไม่ใช่ เนี่ยพวกเนี้ยออกมาพวกนี้คือเห็นชัดสุดเลย เห็นนะ โอเคนะ ความละเอียดแม่งสูงถ่ายนานมากแม่งเป็น 2-3 กิกะไบต์ โอเคนะ